วันนี้แม่ปลาและคนสวยของเราอยู่ที่เขาใหญ่ค่ะ มาทายกันว่าต้นโอลิฟบ้านพี่ย่ามีกี่ต้น อันนี้คือต้นที่หนึ่งต้นที่สองสาม แล้วก็ มีอีกกี่ต้นนะตามไปดูกันเลยค่ะ ต้นที่สี่ต้นที่ห้าแล้วก็ต้นที่หกเจ็ดแปดโอ้โห น้องย่าจัดเต็ม ต้นโอลิฟสวยๆ ทั้งนั้นเลยค่ะ ไม่ต้องถามว่ามูลค่าเท่าไหร่ อืม เต็มจริงๆ เต็มพื้นที่ คนสวยนะคะ มารอรับต้นไม้กันวันนี้ค่ะ ที่บ้านเขาใหญ่ของป๊าป๊านะคะ โอ้โห บ้านนี้ถ้าออกมาเสร็จเนี่ย ต้องสวยมากๆเลย นี่คือต้นโอลิฟหลักของที่บ้านค่ะ แต่แอดมินว่าไม่น่าจะจบแค่โอลีฟค่ะ เพราะน้อง YaYa เป็นคนที่ชอบต้นไม้มาก ต้องรอติดตามกันดู ส่วนพี่แบร์ของเราค่ะ ก็ออกกำลังกายนะคะ อุ้ยกับน้องหมา น่ารักจริงๆเลย อันนี้ช่วงพักเบรกนะคะ หลังจากที่ออกกำลังกายเสร็จแล้ว ก็มาเล่นกับน้องหมางุ้งงิ้งงุ้งงิ้งน่ารัก ช่วงนี้นะคะ พระเอกของสองใจเนี่ยเขาก็ต้อง fit firm หน่อย Nadech คุกิมิยะกับโปรเจกต์ใหม่นะคะ ซึ่งจริงๆ โปรเจกต์นี้เนี่ยเป็นโปรเจกต์ที่ตั้งใจที่จะทำมานานแล้ว แล้วก็เพิ่งจะมาประกาศกันในปีนี้นะคะ เอาเป็นว่ารอติดตามชมกับผลงานใหม่สองใจของ Nadech คุกิมิยะ รับรองความมันแน่นอนค่ะ ระเบิดภูเขาเผากระท่อมกันเลยทีเดียว แต่ดูจากลีลาการชกมวยแล้วเนี่ย ท่าทางจะดูเด็ดเผ็ดร้อนกันเลยสำหรับผลงานใหม่ล่าสุดของ Nadech ซึ่งจะฉายในปีหน้านะคะ ไม่ใช่ปีนี้
อีกสิบมาแล้ว หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ